สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้มากับสูตร ตัวสรุปเลขเด่นนะครับ คนหลังเขานะครับ มาพบกันเป็นประจำก่อนหวยออกนะครับ อ่ามาดูกันว่างวดนี้นะครับ สรุปเลขเด่นมีตัวไหนบ้างนะครับ สรุปเลขเด่นนะครับ คนหลังเขางวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ เดือนสามปีห้าเก้านะครับ โครงสร้างนะฮะเลขเด่น งวดนี้ มีอยู่หกตัวครับ ตัวแรก หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ตามมาด้วยเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่ผมเน้นนะฮะผมจะ ดอกจันไว้ให้นะครับ งวดนี้ผมเน้นเจ็ดนะครับ ศูนย์ เก้านะครับ แถมแปดอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวกันนะครับ ก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับที่ผมจับคู่ไว้ให้ในงวดนี้นะฮะ มีตัวไหนบ้างนะครับมาดูกันนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ที่จับคู่ไว้ให้นะครับ มาดูชุดแรกนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ มีเจ็ดศูนย์นะฮะเจ็ดเก้า เจ็ดห้านะครับ แปดหนึ่งนะครับแปดศูนย์ แปดเก้า แปดห้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าห้านะครับ นี่คือสิบสองชุดนะครับสิบสองชุดเต็มที่ จับคู่ไว้ให้นะครับสำหรับสองตัว บนล่างนะครับย้ำว่าบนล่างนะครับ หลักหน่วยในงวดนี้นะครับผมเน้นไปที่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้านะครับ ส่วนเลขสองนี่จะเป็นตัวกันนะครับ ของงวดนี้นะครับ งวดนี้นะฮะผมเน้นนะครับ เน้นอยู่สี่ตัวนะครับสำหรับ ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดเก้านะครับ แปดศูนย์นะครับ แปดเก้านะครับนี่คือตัวเน้นนะครับ สลับสองตัวนะฮะในงวดนี้นะครับ มีโอกาสมาทั้งบนและล่างนะครับยังไงก็ฝาก ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสลับชุดสรุปเลขเด่นคนหลังเขานะครับ สลับตัวเลขนะฮะสรุปนะครับ สามงวดที่ผ่านมา ก็ยังสลับกันเข้าบนและล่างนะครับสลับเลขสองตัวนะครับ ก็งวดนี้เป็นงวดที่สี่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สถิติจะเป็นยังไงเดินดีต่อหรือไม่นะยังเข้าอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันยาวๆก็แล้วกันนะครับสำหรับ ช่องนี้นะฮะเลขเด่นเลขวิ่งนะครับแล้วก็สูตรอื่นๆที่ได้ลงไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะฮะ สำหรับสรุปเลขเด่นนะครับจนจบนะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่กับ งวดต่อๆไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ โชคดีมีเงินใช้ทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ